สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนวนเกษตร วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมดูสวนนะครับ แล้วก็ดูรั้วซึ่งเข้าฤดูแล้งนะครับฤดูหนาว เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาเสร็จนะครับ ก็จะมีอุปสรรคปัญหาสำหรับคนทำสวนทำเกษตรนะครับ เราไปดูครับปัญหาคืออะไรนะครับ ปัญหาสำหรับคนทำ สวน สวนป่าสวนโคกหนองนาหรือสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ หน้าแล้งนะครับ ก็จะเจอปัญหาโดยส่วนมากนะครับ เรามาดูกันว่าปัญหาวันนี้ เราจะได้รับการแก้ไขหรือไม่นะครับ ในอนาคต ซึ่งปัญหาส่วนมากของการทำสวน ก็จะมีคือปัญหาหลักๆ ก็จะเป็นช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับเนาะ หน้าแล้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับรั้ว ที่เราจะ รั้วรอบขอบชิดสำหรับป้องกันสวนไม่ให้วัวควายนะครับ อุปสรรคสำหรับวัวควายสำหรับ ผู้เกษตรกร คนเลี้ยงวัวควายเนาะ ท่านก็เลี้ยงปล่อยนะหน้าแล้ง ก็คือ ส่วนมากเขาทำกันอย่างนั้น เราก็มาทำส่วนน้อยเนาะที่มาทำสวนกัน ก็จะมีปัญหาครับก็คือรั้วล้อมดีขนาดไหนนะครับ เขาก็จะ มุดจะดันจะหักจะงออยู่นั่นแหละครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นต้นนะครับ ก็คือใส่อย่างดีแหละครับ ก็หลุดนะครับ หลุดกระเด็นออกมาเลยนะครับ ทั้งตะปูทั้งอะไรเขาจะยื่นเพื่อจะไปหากินของ เขียวๆอยู่ในสวนเราอะนะครับ ซึ่งฤดูการที่ว่าจะเกิดปัญหาก็คือจะเป็นช่วงหลังจากเกี่ยวข้าวเนาะ แล้วก็ยาวจนไปถึงเดือน พฤษภามิถุนานู่นแหละครับ ถึงจะหยุด แล้วก็เป็นฤดูที่ยาวมากสำหรับคนที่ทำสวนเนาะแล้วเจออุปสรรค สำหรับวัวควายนะโน่นครับเห็นทะลุไปโน่นก็จะมีวัวควาย เขามาปล่อยเนาะเขาปล่อยแล้วก็เขาก็มาดูแลนะครับ ซึ่งโดยนิสัยของวัวนะเขาเห็นอะไรเขียวๆเขาก็จะ ดันดันดันจนรั้วเราหักรั้วจะงอนะ บางทีเรามาเจอเข้าสวนเราได้ปุ๊บเราวิ่งไล่มันก็ยิ่งกระโดดชน รั้วเราหักอีกเสียหายอีก แล้วก็จับไม่ได้ด้วยไอ้ตัวที่ ก่อเหตุหาเจ้าของไม่เจอนะครับตรงนี้พวกนี้เขา เวลามีปัญหาจะหาเจ้าของวัวไม่เจอส่วนมาก ก็นี่แหละครับ ก็วันนี้ก็จะมีวิธีแก้สำหรับการทำในสวนของผม ซึ่งเห็นปัญหาของมันแล้วมันก็ไม่รู้จะแก้ยังไง จะตอกรั้วกลับคืนเหมือนเดิมมันก็ ก็เป็นอีกนะครับ ไม่นานนะ ตีเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวก็ สักพักก็ยื่นคอเข้าไปอีกแล้วก็ หลุดอีกนะฮะ แก้ไม่หายแก้ไม่ขาด ก็วันนี้ก็จะมาทำ คิดว่ามันต้องขาด คือรั้วจะราคาหลายแสนหรือราคาหลายหมื่นยังไงก็ เอาไม่อยู่นะครับสำหรับ คนเนาะ ถ้าจะถ้าจะป้องกันคนเนาะ แต่ถ้าจะป้องกันวัวควายนะถ้าลักษณะนี้ <laughs> ยังเอาไม่อยู่นะหมดล้อมไปก็หลายบาทแล้วก็ยังไม่อยู่นะ ก็จะมาเสนอวิธีแก้กันคร่าวๆเนาะนี่นี่เนี่ย ก็ นี่นะฮะ ยื่น หมดเลยฮะใบสวยๆสำหรับต้นไม้ผม เกลี้ยนเลยครับ ต้นกฐินเทพานะว่าจะให้เป็นร่มเป็นเงาให้เขาแตกยอดในฤดูหน้าแล้งซึ่ง หน้าแล้งต้นไม้เขามักจะ ผลิใบแล้วก็จะสร้างลำต้นสร้างยอดใหม่นะครับช่วงหน้าแล้ง ก็ช่วงหน้าฝนเขาจะชะงักหยุด สักระยะหนึ่งแต่ช่วงหน้าแล้งในต้นไม้ก็จะ พุ่งยอดขึ้นได้สวยนะครับถ้าเกิดมีระบบน้ำดีๆก็จะสวย ก็วันนี้ก็จะมาดู การทำรั้วช็อตวัวเนาะ คู่ไปเลยนะครับ ผมจะวางแนวคู่ไปเลย ซึ่งก็จะเห็นว่า แนว แนวนี้วัวเส้นเส้นนี้นะประมาณเส้นนี้แหละ วัวเนี่ยเขาจะยื่นประมาณเส้นนี้แหละ เขาจะเอาคอเข้าไปคอข้างล่างบ้างเอาคอข้างบนบ้าง ก็จะกะว่าจะเอานี่แหละ ใส่ช็อตเลยนะครับ ช็อตก็เป็นช็อตระบบสิบสองโวลต์เนาะแบบโซลาร์เซลล์เนาะ ผมใส่สิบสองเอ่อโซลาร์เซลล์ เพื่อจะช็อตเขา คือถ้าช็อตไฟบ้านกระแสแรงเกินไปนี่ก็จะผิดกฎหมาย ก็ใช้โซลาร์เซลล์ แดดแรงๆนี่ครับก็คือแดดมาปุ๊บเขาก็ทำงานเลยแล้วก็เวลาแดดอ่อนก็หยุดทำงานไป เอาประมาณนี้แหละน่าจะ ป้องกันได้ ดีนะคิดว่าน่าจะดีเลยแหละเพราะว่า วัวควายนี่ถ้าเจอชนเข้าไปสักครั้งสองครั้งนี้เข็ดเลยนะ มันจะเข็ด อ่าเราไปดูตอนเสร็จกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ รั้วช็อตพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นการช็อต รั้วช็อต วัวนะครับรั้วไฟฟ้า ซึ่งก็ปกติก็ทำสวนก็จะมีรั้วอยู่แล้วแหละครับแต่ว่า ช่วงช่วงหน้าแล้ง วัวควายมัน รั้วมันจะกี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีดันดันดันแล้วก็หัวซุกเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย ก็ไม่เหลืออยู่ดีนะครับมันก็ รั้วลวดหนามมัน มันก็จะอ่อนก็จะเป็นรู คือจะล้อมดีขนาดไหนมันก็ไม่อยู่ ก็ใช้นี่แหละครับสูตร ผสมผสานไปเลยนะครับ ช็อตวัวด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ งบนี้ก็ ต่อเสร็จแล้วนะครับ งบนี้ก็ลงทุนอยู่ในราคาประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะครับ ประมาณ สองพัน กว่านิดๆนี่แหละ โซลาร์เซลล์ชุดเก่าที่ ทำมาจาก ที่เหลือๆที่บ้านครับก็เอามาต่อใส่กับ ชุดช็อตวัวนะครับ ก็ไปดูวัดไฟนะครับวัดกระแสไฟว่าทำงานจริงแล้วมันช็อตจริงไหม ช็อตแล้วมันมีกระแส ถูกต้องไหมบางที การช็อตรั้วนี่ครับตามกฎหมายก็จะให้ไม่ให้เกิน ไม่ให้เกินยี่สิบสี่โวลต์หรือห้าสิบโวลต์ประมาณนี้จะให้มันสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับถ้าเป็นไฟบ้านนี่ผิดกฎหมายนะครับ แต่การไฟช็อต ไร่นาสวนนี่ก็เป็นการช็อตสิบสองโวลต์ขึ้นไปนะครับสิบสองถึงยี่สิบสี่ประมาณนี้ ไปดูว่าไฟ ที่จ่ายออกไปตามเส้นนี่มัน มันใช้ไฟกี่กี่โวลต์กันแน่นะครับ อ่าเราไปดูกันครับพ่อจะเช็ค มิเตอร์นะครับ นี่ครับผมก็จะวัดดูนะครับ อันนี้คือแดดกำลังอ่อนๆนะครับ สิบเจ็ด บางช่วงสิบเจ็ด สิบแปดนะฮะ สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ สิบ สิบสอง สิบเจ็ด สิบแปดแล้วแต่แดดเพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณสักบ่ายสามกว่าบ่ายสามบ่ายสี่แล้วนะครับแดดมันก็อ่อนลงมามา สักระยะแล้วก็ มันก็ไฟมันก็ออกอยู่ที่ประมาณสิบแปดโวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ วัวก็สะดุ้งแล้วคนก็สะดุ้งแล้วครับ คือป้องกันได้ ในระดับที่ดีเลยแหละครับเพราะว่า ถ้าเขาโดนครั้งสองครั้งนี่วัววัวควายเนี่ยเขาก็จะเข็ดเข็ดไปนะก็จะไม่เข้าสวนเรา ซึ่งสวนตอนนี้ก็ เขาเห็นสวนที่มันเขียวๆเนี่ยพวกอ้อยพวกต้นไม้นะครับ เขาก็จะ วิ่งมาใส่เลยแหละ เข้าสวน อันนี้คือมันห่างพื้นที่ห่างจาก ไฟไฟหลวงเนาะ ก็ใช้นี่แหละครับประหยัดไฟดี ฟรีไฟนะครับลงทุนครั้งเดียวใครที่สนใจก็ติดต่อได้ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ล้อมประมาณสองไร่นะครับ ล้อมรั้วลวดเนี้ยประมาณสองไร่ แล้วก็ ใช้ลวดขดไปประมาณ สี่ขด สี่ขดห้าขดนะครับถ้าลงทุนจริงๆก็จะอยู่ที่ ราวๆ สี่พัน บาท ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท ในเนื้อที่สองไร่นะครับแต่ใช้ ชุดพลังงานคือลงทุนนี้ไปหมดเลยครับประมาณ สี่พัน ตีไว้เลยตัวเลขกลมๆประมาณ สี่พัน ทั้งชุดช็อตทั้ง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่สำรองแล้วครับ เพราะว่าทำต่อตรงเลย ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับก็จะ ไปติดตั้งให้ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ